มาโกฮิลเชียงใหม่จะเป็นบ้านของวู้ดดี้1 เดือนนับจากนี้ บ้านในฝันเลยฮะ ว้าว ดีอะตรงเนี้ยตรงนี้สวยมากอะ แล้วเคยมีคนแบบว่าเหมาทั้งเดือนอย่างนี้แบบ
ไม่มีค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
เราคือคนแรกใช่ไหม
ค่ะ
น่าทึ่งมากเลยอ่ะ
นะ
พี่ผมแปม
พี่ปอมแปมสวัสดีครับ หลายปีที่ผ่านมาทุกคนอาจจะพอได้ยินมาบ้างว่าวู้ดดี้ได้ค้นพบว่าตัวเองมีโรควิตกกังวล หรือที่เรียกกันว่า Panic Attack ที่ต้องเผชิญอย่างต่อเนื่อง คือหาวิธีการรักษามาทุกวิธี จนล่าสุดมีคนแนะนำว่าอาจจะถึงเวลาที่วู้ดดี้ต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต ไปอยู่ในธรรมชาติโน่น ทันใดนั้นก็มีเพจเด้งขึ้นมาใน Facebook ของวู้ดดี้เป็นบ้านพักในอำเภอปงไคร้ใครจะไปเคยได้ยิน พอกดเข้าไปดูเท่านั้นแหละ เหมือนออกมาจากบรีฟเลย กลางธรรมชาติ สงบคนยังไม่ค่อยรู้จัก โอ้โห บ้านนี้คือบ้านในฝันเลย วู้ดดี้ก็จองเลยสิครับ1 เดือน ตอนนี้ก็ได้บ้านแล้วนะครับทุกคนดีใจมาก บ้านมี 8 ห้องนอน มีสระว่ายน้ำ1มันอยู่ใกล้กับม่อนแจ่ม สามารถเดินขึ้นเขาไปแล้วก็ไปไหว้พระได้ มันจะเย็นมากเลย
มีเย็นจนถึง13ด้วย
13เลยเหรอ
ซื้ออันนี้มารู้สึกว่าจากฮ่องกงแล้วไม่เคยได้ใส่ โอเคไหมหรือหนาไป
สกีหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ได้เหรอ
ติดลบ อันนี้น่าจะติดลบ
แต่มันสวยมากเลยอะแล้วก็มีตัวนี้ด้วย
เอ้ยไหนลองใส่ดิ
ได้ไหม
ดี
แล้วตัวนี้โอเค
ดี
มีนี่ เดี๋ยวช่วยเขาโปรโมทหน่อย ทุกคนครับ ให้ดูนิดนึง มันคือ 3D Serum ครับทุกคน มันเป็น anti aging serum นะเหมาะกับแบบพวกเราๆ 40 กว่าที่มีพวกแบบริ้วรอย จุดด่างดำหน้าแบบว่าหย่อนคล้อยนะครับเขาบอกทางทีมงานว่าใช้แล้วนะครับ ภายใน 2 อาทิตย์ปัญหาเหล่านี้ก็จะลดลง มันจะดีขึ้นมากเลย ผิวก็จะแบบว่าเต่งตึง จุดด่างดำก็จะหายไปไหนดูหน้าสิ นี่จุดด่างดำเยอะมากเลย ใช้ Eucerin 3D Serum เนี่ย จุดด่างดำก็จะลดลง ริ้วรอยก็จะหาย มันก็จะตึง หน้าก็ไม่หย่อนคล้อยปุ๊บนี่
น่าลองจังเลยอ่ะ
ปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บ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  เออโอ้โห ตึงขึ้นมาเลยอะโอ้โห จุดด่างดำหาย โอ้ my god
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่ง2 สัปดาห์
เออเนาะ
วันละครั้งป้าหรือว่า
ไม่ใช่ 2วิ 2 สัปดาห์ เอาไปใช้ได้ที่เชียงใหม่
โอเค
ถ้ามัน work นะ เราก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดู แต่ถ้ามันไม่ work เราก็จะเงียบกริบ
เออน่าไม่ค่อยขยับเลยใช่ไหม
มันตึงแล้วเหรอ
โอ้ย
เออแล้ว
รู้สึกว่าน่าทึ่งมากเลยอ่ะ ว้าว
เอาพี่ผมแป
นะ พี่ปอมแปมสวัสดีครับ
ม
ไปเชียงใหม่กัน บ้านในฝันเลยอะ Oh my god I love this place
สวยมากเลย
ว้าว ไม่น่าเชื่อนะว่ากลางหุบเขามันจะมีบ้านหลังนี้อะ มองจากข้างนอกจะมองไม่เห็นตัวบ้าน แต่พอเข้ามาใกล้ๆ จะเห็นชัดมากว่าเป็นบ้านไม้ขนาดใหญ่ที่มีทั้งหมด 8 ห้องนอน มันมีสะพานเชื่อมกันระหว่างอาคาร1กับอาคาร2 สวยดีอะ
ดูมีความ p r i v a t
มีสะพานอยู่บนบ้าน
โอ้โหห้องนี้ธรรมชาติมากโปร่งเห็นต้นไม้แบบดีอ่ะ
ที่นี่ประกอบไปด้วยห้องสวีท2ห้อง junior suite อีก2ห้อง ห้อง family 1ห้องยักษ์ และห้อง deluxe อีก3ห้อง
น่ารักนี่เหมาะกับ
นี่ก็สวย
ชวนเด็กเพื่อนๆมาหรือว่า
อันนี้เหมาะกับเด็กๆ
หลานๆมาอยู่ห้องนี้ได้เลย
แข็ง ยูลองมานอนสิ อ้าว ระวัง ข้อดีของบ้านหลังนี้คืออะไรรู้ป่ะ ทุกห้องเนี่ยมีห้องน้ำในตัว ห้องน้ำใหญ่กว่าบ้านเรา
เนอะ
ว้าว
ว้าว ชอบห้องนี้
The view สวยมากโอ้นี่ไงที่รัก มันคือ3ห้อง มันมาแล้วมันรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นบ้านในฝันอยู่กลางเขาของเชียงใหม่ ถ้ามาเป็นครอบครัวใหญ่หรือมากับหมู่เพื่อนบ้านหลังนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน ทุกมุมในบ้านบอกเลยว่าเก๋ เหมือนได้ไปพักบ้านในยุโรปยังไงอย่างนั้นเลย เริ่มต้นจากมุมนั่งเล่นก็มีเตาผิง มุมโต๊ะกินข้าวก็เป็นไม้คลาสสิก แต่ถ้าอยาก enjoy view outdoor ไปด้วย ก็มีโต๊ะอีกเซตที่รับรองได้กว่า 10 คนจุกๆไปเลย บ้านผมมาอย่างมีพ่อแม่มีน้องมีหลาน ของเขาก็จะมีพ่อ
มีหลาน
มีหลาน มีพี่น้องอีก
โอ้ยครอบครัวพี่ชายโอ้
10 กว่าคนน่ะ ดีมากเลยที่บ้านที่สามารถรองรับได้อะครับ
พี่ชายว่ายน้ำด้วย
ใช่ค่ะ
ในรูปก็มีไงสระว่ายน้ำสระใหญ่มากอ่ะ ใช่แล้วบ้านพักบนดอยปงไคร้มีสระว่ายน้ำดังนั้นไม่ว่าจะมาหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าไหนๆก็มีทุกอย่างรองรับให้ไม่เบื่อแน่นอน
อุ้ยมีเป็นแบบที่จุดไฟด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะเตาผิงค่ะ
อ๋ออุ้ยอ๋อจุดข้างนอกดีกว่าจุดข้างในเนาะ
ดีอะตรงเนี้ย
คือ
ตรงนี้สวยมากอะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ระเบียงพร้อมโซฟาที่ยื่นออกมาจากตัวบ้านทำให้สามารถเห็นวิวทั้งหมดของปงไคร้ อาจจะนั่งอยู่แค่ตรงนี้แหละ ทั้งวันเลยแล้วเคยมีคนแบบว่าเหมาทั้งเดือนอย่างนี้แบบ
ไม่มีค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
เราคือคนแรกใช่ไหม
ค่ะ
ตื่นเต้นมาโกฮิลเชียงใหม่จะเป็นบ้านของวู้ดดี้1 เดือนนับจากนี้ บ้านหลังนี้ทุกคนมาโกฮิลเนี่ยมีกิจกรรมให้เรามีเยอะมากโดยเฉพาะในหมู่บ้านปงไคร้นะครับในตัวบ้านเองมีทั้งสระว่ายน้ำและสามารถปีนเขาหรือว่าเดินขึ้นเขาได้ด้วยหลังบ้าน happy มากที่นี่เดี๋ยววันนี้เราจะไปเยี่ยมชมหอพระแต่ก่อนไปเริ่มต้นของวันในวันนี้เราจะต้องเตรียมผิวหน้าของเราให้พร้อมตั้งแต่กรุงเทพแล้วครับทาง Eucerin เนี่ยส่งตัวนี้มาให้นะครับเป็น 3D Serum นะครับเปิดก่อนนะครับ2ปั๊ม เนื้อ texture เนี่ยบางเบามากๆ มันซึมเข้าไปเลยครับ คือ ingredient ของเขาเนี่ยคือดีมากนะครับ มีทั้งไฮยาลูรอนช่วยเติมความชุ่มชื่นนะครับให้กับผิว แล้วก็มี arctiin มันจะช่วยให้ผิวเนี่ยยืดหยุ่น ผิวก็จะดูกระชับขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีไทอามิดอลนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีแค่ Eucerin แบรนด์เดียวนะครับ ที่จะช่วยเรื่องฝ้า แล้วก็กระจุดด่างดำที่เคยมีเนี่ยมันก็จะดูจางลงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ต่อทุกวันเลยครับจนกระทั่งจบทริปเชียงใหม่
ตื่นสาย เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไป เพราะว่ามันต้องลงเขาแล้วก็อยู่ในหุบแล้วก็เดินขึ้นไป
เราจะเดินเขายากหรือเขาง่าย
เขายาก
เขายากมากนะ
เมื่อวานเรากินเยอะ
ความตั้งใจเช้านี้วู้ดดี้อยากมีโอกาสเดินผ่านชุมชนเพื่อไปสักการะหอพระ คนพื้นที่บอกว่าเดินแค่ 15 นาทีเอง แต่ระหว่างทาง ก็มีน้องหมามาต้อนรับตลอดทางเลยเนี่ยวู้ดดี้ได้แต่คิดในใจส่งสัญญาณจิตออกไปว่า เธอน่ารัก เธอไม่ดุเธอจะอ่อนโยนต่อฉัน You're so kind และหมาที่นี่นะก็จะไม่เห่าเลย ฮัลโหล ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่มาพักที่นี่สิ่งที่ละสายตาไม่ได้ ไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของบ้านก็คือ หอพระแห่งนี้ครับ ก็มองกลับไป เราก็จะเห็นบ้านมาโกฮิลของเราอยู่บน มันเดินนู้นทุกเช้าเวลาตื่นมาประมาณสัก 6:30แดดก็จะส่องขึ้นมา แล้วก็จะกลับไปมองบ้านหลังนั้นแล้วก็แบบ เราเดินมาไกลพอสมควรนะเนี่ย ความรู้สึกที่มันอึดอัดที่มันแน่น จุกอกจุกคอจุกหัวความคิดนู่นนี่นั่นนั่นนู่น มันก็ คลายลง ก่อนที่มาเนี่ยมันก็กำลังคิดว่าแบบโอ๊ยเดี๋ยว เรื่องงานมันจะเป็นยังไง เรื่องปัญหาที่ต้องจัดการจะเป็นยังไงแต่เมื่อกี้พอนอนไปปุ๊บ ว่าง ชอบมาก
ชอบมากนะเหมือนกันเลยได้ exercise ใช่
แต่ว่าชอบท่านนี้มาก เนี่ยเจเจถ่ายพี่หน่อย
ได้
ทำท่าแบบเจเจนะ
อ้าวเดี๋ยว ได้โอ้โหหล่อเลย
หลังจากเดินแล้วออกกำลังกายนิดหน่อยสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือทำให้ร่างกายมันตื่นแล้วก็สดชื่น นั่นก็คือการกระโดดลงสระ 12 องศาต้องทำทุกวันแล้วมันจะได้ wake up
1 2 3
ประเด็นก็คือว่าเวลากระโดดลงมาเนี่ย ไอ้ความเย็นเนี่ยมันก็จะทำให้ ร่างกายเนี่ยมันตื่น แล้วเลือดต่างๆมันก็จะไหลเวียนหมุนเวียนอย่างรวดเร็ว ทำให้ร่างกายมัน fresh ขึ้นมา สมองก็เปิด แล้วมันก็ตื่น พี่ท้าให้เจเจไปเปลี่ยนแล้วมากระโดด เร็วเลย
โอ้โหเก่งมาก
เป็นยังไง
เป็นไงบ้าง
แต่ว่ามัน
มันเป็นยังไง
fresh ทีเดียวเลย
ใช่มันตื่นเลยโทนี่โรบินทุกเช้า
มันตื่นเลย
ชินแล้วตอนนี้ โดดทุกวันจนรู้สึกมันขาดไม่ได้เพราะว่ามัน fresh ทุกครั้งที่กระโดดแล้วก็ อยากได้แบบนี้ที่บ้าน <laughs> มันเป็นแบบว่าไม่ต้องกินกาแฟตื่นสดชื่นจำได้ไหมบอก
ได้
มึงจำได้ที่มึงมายืนตรงเนี้ย
จำได้
มึงยืนแล้วมึงยังไงนะ แล้วมัน เริ่มรู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านเราแล้วซึ่งตอนนี้เราเลยรู้ว่าคอนเซ็ปต์ของการเช่าเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมาก เราไม่ต้องไปยึดติดกับอะไรเป็นเจ้าของอะไรมากมายแล้วก็อยู่ชั่วคราวแล้วก็ ไป ตอนแรกวู้ดดี้ก็ยังกังวลนะว่าเอ๊ะจะมาอยู่ได้ไหมเนี่ยทำยังไงให้เป็นบ้านตั้ง1 เดือน และสิ่งสำคัญที่วู้ดดี้ขาดไม่ได้ที่บ้านก็คือต้องสามารถฟิตร่างกายได้อย่างต่อเนื่อง อุปกรณ์ขนมาจากกรุงเทพหมดเลยนะครับบอกแล้วว่าจะอยู่ให้เหมือนบ้านจริงๆ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาในการมาอยู่เชียงใหม่นะครับวู้ดดี้รู้สึก happy มากเหมือนได้มา heal ใจแล้วก็ heal ร่างกายด้วยอย่างที่สัญญาไว้นะครับถ้าเกิดมัน work เราจะพูดต่อแต่ถ้าเกิดไม่ work เราจะนิ่งเงียบทำเป็นเฉยเมยซึ่งจะบอกว่า2 สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ใช้ Eucerin 3D Serum นี่ครับมัน work ครับดูหน้าวู้ดดี้ริ้วรอยหายไปผิวเนี่ยรู้สึกว่ากระจ่างใสมากขึ้นจุดด่างดำเนี่ยจางหายไปและหน้าก็รู้สึกไม่ค่อยหย่อนคล้อย2 อาทิตย์เนี่ยเห็นผลจริงๆดังนั้นขอยกให้ Eucerin นะครับ 3D Serum เป็นหนึ่งใน favorite skincare ของ Woody เลยครับ ใครก็ตามที่ต้องการให้ผิวเนี่ยมันไม่มีริ้วรอยไม่มีจุดด่างดำแล้วก็ดูกระชับเนี่ยนะครับลองเลยนะครับตอนนี้ Eucerin 3D Serum มีราคาพิเศษด้วยนะครับทุกคนจากปกติ 3,300 บาทเหลือ 2,970 บาทหาซื้อได้ที่ไหนบ้างมีบูธวัตสันแล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศมีเว็บไซต์ด้วยขึ้นให้เขาหน่อยนิดนึงครับตึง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  www.eucerin.co.th หรือว่าสแกน QR code นี้เพื่อ add line @eucerin Thailand ได้เลยนะครับ ใกล้มาแล้ว
อะไร
พระอาทิตย์ไง
อ๋อ